เย้ ในที่สุดนะครับ ฟ้าก็เปิดสักทีนะครับ หลังจากที่เราวิ่งฝ่าพายุมรสุมมานะครับ ก็ไหนๆฟ้าเปิดแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวรองเท้าวิ่งกันดีกว่านะครับ ซึ่งเราก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะ ก็เลยถือโอกาสรีวิวรองเท้าวิ่งคู่นี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าวิ่งที่ผ่านการใช้งานมากว่า สองร้อย กิโลเมตรแล้ว และก็เคยใช้ลงทำการแข่งขันครบทั้ง สี่ ระยะด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ฟันรันยันมาราธอนเลยนะครับ นั่นก็คือ Qiaodan FeiyIng PB สี่จุดศูนย์ รองเท้าวิ่งคู่นี้จะมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรบ้าง และพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่นที่แล้วมากน้อยแค่ไหน วันนี้มีคำตอบแน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นเราไปชมสเปคและเทคโนโลยีของรองเท้าวิ่งคู่นี้กันก่อนเลยครับ Qiaodan FeiyIng PB สี่จุดศูนย์ มีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม มาพร้อมกับ drop เจ็ด โดยมีความสูงของส้นเท้า สามสิบสี่ มิลลิเมตร และความสูงของหน้าเท้า ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร upper เป็นผ้าตาข่ายเส้นใย ที พี อี อี ที่มีความบางเบา แข็งแรง ทนทาน และระบายอากาศได้ดี รองเท้าคู่นี้มีการบูดนวมค่อนข้างบาง และไม่ได้เสริมโครง heel counter ตามสไตล์รองเท้าแนว SuperShoes ลิ้นรองเท้ามีลักษณะบาง และมีการเย็บยึดติดกับข้างเท้าด้านใน ส่วนข้างเท้าด้านนอกจะไม่ได้มีการเย็บเพื่อให้สามารถสวมใส่รองเท้าได้ง่าย เชือกรองเท้าเป็นเส้นแบน มีความยาวและมีความยืดหยุ่นที่ดี และแถบรูร้อยเชือกยังสามารถปรับระดับการผูกเชือกรองเท้าได้ และแผ่น insole มีการติดกาวยึดติดกับด้านในไว้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของโฟม midsole เป็นโฟมที่มีชื่อว่า Q กังฟู Pro ที่มีการปรับปรุงพัฒนามาจากรุ่นที่แล้ว ให้มีแรงสะท้อนส่งกลับได้ถึง เก้ สิบเปอร์เซ็นต์ และมีความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสริมด้วยแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีชื่อว่า Q-Arc Plate ที่มีความแข็งแรงมากขึ้นถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทนต่อแรงบิดมากถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และปิดท้ายด้วยพื้น Outsole ที่ใช้วัสดุพิเศษที่มีชื่อว่า คิว เอ เอส ยู ที่มีความทนทานสูงและยึดเกาะได้ดีเยี่ยม รองเท้าวิ่งคู่นี้ผ่านการใช้งานไป สองร้อย กิโลเมตรแล้วนะครับ จริงๆวันนี้ก็น่าจะถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรแล้วนะ ก็สภาพโดยรวมนะครับ ถ้าดูแบบนี้นะ สีมันจะเหมือนกับว่ามันจะซีดลงนะครับ จะเห็นได้ชัดในส่วนของตรงลิ้นรองเท้านะครับ แล้วก็ตรงในส่วนของ heel cup นะ ที่เขาบุผ้าไว้เนี่ยจะซีดลงเยอะเลยนะ แต่ส่วนอื่นก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็สีที่มันเป็นแววๆเนี่ยก็ไม่ได้แววเหมือนตอนที่แกะกล่องมาใหม่ๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นรองเท้า นี่ผ่านการใช้งานมา สองร้อย กิโลเมตรแล้ว แทบจะไม่ได้ แบบระแคะระคายอะไรเลย <laughs> เห็นไหมไม่ได้มีรอยสึกอะไรเลยนะ ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่มีความทนมากนะครับ แต่ที่เราเห็นสภาพแบบนี้นะ ที่ดูแบบว่า เอ้ย ทำไมมันไม่ค่อยสกปรก เพราะว่ามันลุยฝนมาแล้วนะ <laughs> เรียบร้อยนะ ฝนมันก็ชะล้างไปบางส่วนแล้วนะครับ แต่แบบว่าทุกๆอย่างแบบสภาพค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ มาดูในเรื่องของการออกแบบของรองเท้าวิ่งคู่นี้กันบ้างนะครับ กับ Qiaodan FeiyingPB สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งถ้าดูโดยรวมแล้วนะครับ เขายังคงใช้วัสดุแบบเดิมเหมือนกับรุ่น สามจุดศูนย์ เลย แต่เพียงแค่ว่าเขาปรับเปลี่ยนในเรื่องของรูปทรงนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของตรงบริเวณปลายเท้านะครับ หน้าเท้าตรงเนี้ยมันมีความโฉบเฉี่ยวมากกว่ารุ่น สามจุดศูนย์ นะ สามจุดศูนย์ จะออกไปทางแบบตันๆสักนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครชื่นชอบในเรื่องของความโฉบเฉี่ยวเนี่ยผมมองว่ารุ่น สี่จุดศูนย์ เนี่ยค่อนข้างที่จะ ได้เปรียบกว่ารุ่นที่แล้วนะ ส่วนเรื่องของงานกาวงานประกอบงานเย็บต่างๆเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าจะให้คะแนนสำหรับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้นะ ส่วนตัวเนี่ยผมติดอยู่เรื่องนึงนะครับ ดังนั้นคู่นี้อาจจะไม่ได้เต็มสิบนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอาจจะไม่ค่อยชอบสีชมพูสักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าดูในเพจของ Qiaodan Official เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นสีใหม่ที่เขาออกมาวางจำหน่ายนะครับในประเทศจีนของเขาเนี่ยสีสวยทั้งนั้นเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้คะแนนเต็มสิบเนี่ย ผมมองว่า คู่นี้ผมให้ เก้าจุดห้า นะครับ ส่วนสีอื่นในเพจของเขาเนี่ยผมให้สิบได้นะ เพราะว่าสีอื่นสวยมากกว่านี้นะ เพราะว่าเนี่ยพอเรามามองด้วยความที่ว่ามันเป็นสีชมพูเนี่ยผมมองไกลๆเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีแต่ความเป็นสีชมพูเด่นๆเพียงอย่างเดียว แล้วก็เห็นสีดำของโลโก้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนะ ทั้งๆที่จริงๆเนี่ยในส่วนของตรงส้นเท้าเนี่ยมันก็มีสีอื่นเข้ามานะ แต่พอมองไกลๆเนี่ย มันกลายเป็นสี monotone สีเดียวไปเลยอะผมชอบให้มันมีสีตัดกันเยอะมากกว่านี้ไง ผมเลยรู้สึกว่าพอคู่นี้เนี่ยพอมันเป็นสีแบบว่าออกจะ plain ๆไปสักนิดนึงก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากจะให้คะแนนเต็มนะครับ แต่ถ้าเป็น สีอื่นๆที่มันมีหลายสีนะในส่วนของ midsole บ้างในส่วนของ upper ที่มันมีความแตกต่างกันบ้างนะครับผมรู้สึกว่า มันน่าจะได้คะแนนเต็มมากกว่านี้นะครับก็โอเค เก้าจุดห้า ก็ถือว่าได้คะแนนเยอะแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาพูดถึงเรื่องความรู้สึกแรกในการสวมใส่กันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งที่สวมใส่ง่ายนะครับเพื่อนๆสามารถคลายเชือกออกมาแล้วก็สอดเท้าเข้าไปได้เลยแถมเชือกรองเท้าเนี่ยก็จะมีความเหนียวอยู่แล้วผูกเชือกได้ง่ายนะครับผูกครั้งเดียวแน่นเลยส่วน upper เนี่ยก็จะมีความโปร่งบางนะครับเวลาสวมใส่เข้าไปแล้วก็จะให้ความรู้สึกที่สบายสำหรับเรื่องไซส์เนี่ย ใครที่สวมใส่รองเท้า สอง อี อยู่แล้วก็สามารถเลือกตรงไซส์ได้เลยก็จะให้ความรู้สึกที่กระชับนะครับแต่ถ้าใครอยากจะให้สวมใส่แล้วรู้สึกสบายขึ้นนะครับก็เพิ่มไซส์จาก สอง อี สักครึ่งเบอร์ก็สามารถสวมใส่แล้วจะให้ความรู้สึกสบายนะครับอย่างของผมเองเนี่ยก็จะเลือกเผื่อไซส์นะครับเพราะว่าชอบความสบายมากกว่านะเดี๋ยวจะให้ดู ว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้พอเผื่อไซส์มาครึ่งเบอร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมาดูในส่วนของปลายเท้านะผมก็จะเผื่อมาประมาณนี้นะครับแนวขวางของนิ้วหัวแม่มือของผมนะครับก็จะมีตรงนี้ฮะไม่ได้ชนซะทีเดียวนะครับแล้วก็มันจะมีนี่มันเหมือนแบบว่า มันจะมีพื้นที่เหลืออยู่ครับก็จะให้ความรู้สึกสบายนะเราจะรู้สึกว่ามันย่นย่นสักนิดนึงนะ เวลาสวมใส่แล้วก็จะโอเคนะเชือกเนี่ยเขาจะให้มาสองแบบนะครับแต่เชือกที่ผมใช้จะเป็นแบบนี้ นะเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนเป็นลอนๆอะไรแบบเนี้ยก็คือมันค่อนข้างที่จะผูกง่ายมากๆนะครับเวลาสวมใส่เนี่ยผูกทบเดียวแบบเนี้ยก็เอาอยู่แล้วครับ ประมาณนี้นะ มาถึงตรงนี้แล้วคงจะมีข้อสงสัยจากเพื่อนๆที่เคยสวมใส่รุ่นที่แล้วนะครับนั่นก็คือรุ่น สามจุดศูนย์ ว่ารุ่น สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันจะมีอาการล้มในหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ผมต้องตอบตามความจริงเลยนะครับว่ารุ่น สี่จุดศูนย์ เนี่ยจริงๆก็มีอาการล้มในนะครับแต่เพียงแค่ว่าในส่วนของโฟม midsole เนี่ยมันมีความนุ่มมากกว่ารุ่น สามจุดศูนย์ ทำให้คนที่มีภาวะเท้าล้มแบบผมเนี่ยพอได้ลองสวมใส่รุ่น สี่จุดศูนย์ ดูแล้วเนี่ยจะสามารถถ่ายเทน้ำหนักออกทางด้านข้างเพื่อปรับสมดุลได้ตรงนี้จะให้ความรู้สึกที่เป็นมิตรมากกว่ารุ่น สามจุดศูนย์ นะรุ่น สามจุดศูนย์ เนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถที่จะถ่ายเทน้ำหนักอะไรได้เลยก็จะสวมใส่วิ่งได้ในระยะไม่ไกลมากนะครับรู้สึกว่าผมเคยนำไปวิ่งในระยะไกลสุดเพียงแค่สิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมจะรู้สึกปวดข้อเท้านะครับจากอาการล้มในของรองเท้านะครับแต่รุ่น สี่จุดศูนย์ เนี่ยคู่นี้จบมาราธอนมาแล้วดังนั้นไม่มีปัญหาครับโอเคเดี๋ยวลองมาสวมใส่เดินกันนะครับว่าจะให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างจากรุ่น สามจุดศูนย์ ยังไงบ้างนะครับ ผมรู้สึกว่าเวลาสวมใส่เดินแล้วเนี่ยรุ่น สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะให้ความรู้สึกในการกลิ้งเท้าได้เต็มที่มากกว่า เหมือนกับว่าโฟมในส่วนของหน้าเท้านะตรงบริเวณปลายเท้าเนี่ยรุ่น สี่จุดศูนย์ มันเหมือนกับโฟมมันน้อยไปกว่าไหม รุ่น สามจุดศูนย์ เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ เหมือนตันๆแน่นๆ เนื้อโฟมจะแน่นอะแต่รุ่น สี่จุดศูนย์ เนี่ยผมว่า บางกว่าเยอะเลยนะครับมันก็เลยทำให้การกลิ้งเท้าไปข้างหน้ามันกลิ้งได้ง่ายกว่าพุ่งไปข้างหน้าได้ง่ายกว่าด้วยนะครับ จริงๆรุ่น สี่จุดศูนย์ เนี่ยเขามีการแฝงด้วยเทคโนโลยี Arch Support ด้วยนะก็คือเวลาเราลงเท้าแล้วเนี่ย ในส่วนของโฟม midsole ข้างเท้าด้านในเนี่ยเหมือนมันจะดันขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยพยุงในส่วนของอุ้งเท้าของเราด้วยนะก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผมเองเนี่ยที่มีภาวะเท้าล้มอยู่แล้วเนี่ยสามารถสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้แล้วให้ความรู้สึกสบายกว่ารุ่น สามจุดศูนย์ นะครับก็อันนี้แล้วแต่คนนะผมว่าบางคนเขาจะชอบรุ่น สามจุดศูนย์ ไงแต่ผมอ่ะชอบรุ่น สี่จุดศูนย์ มากกว่าเพราะว่ามันน่าจะถูกจริตของผมมากกว่านะครับดังนั้นมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะครับก็เพียงแค่ อยากจะนำเสนอข้อมูลข้อนี้ให้กับเพื่อนๆนะใครที่มีภาวะเท้าล้มเนี่ยผมว่ารุ่น สี่จุดศูนย์ เป็นมิตรมากกว่านะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของการตอบสนองกันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งแนว SuperShoes ที่ให้ความรู้สึกนุ่มเด้งไปพร้อมๆกันเลยนะครับเราจะสัมผัสความนุ่มของตัวโฟม midsole แล้วก็ความดีดเด้งของแผ่นคาร์บอนนะครับแต่ผมรู้สึกว่าในส่วนของคนที่ลงด้วยหน้าเท้าเนี่ย อาจจะไม่ค่อยชอบหรือเปล่านะเพราะว่า พอลงด้วยหน้าเท้าเนี่ย มันเหมือนกับว่าข้างหน้ามันบางอ่ะหน้าเท้ามันบางไปนะมันลงแล้วมันแบบ มันไม่ได้รับความนุ่มของในส่วนของตัวโฟมเลยแต่ถ้าลงแบบเต็มเท้าหรือว่าใครที่ลงส้นเท้าเนี่ย มันได้รับเต็มที่มากกว่าก็คือสัมผัสถึงความนุ่มของตัวโฟมแล้วก็ความดีดเด้ง ของแผ่นคาร์บอนแบบไปพร้อมๆกันได้เลย รู้สึกว่าถ้าลงแบบเต็มเท้าเนี่ย วิ่งง่ายกว่านะ สบายกว่านะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบทำความเร็วบนพื้นลู่ยางกันดีกว่านะครับซึ่งผมยังไม่เคยทดสอบเลยนะครับว่าถ้าวิ่งบนพื้นลู่ยางสักหนึ่งรอบเนี่ยจะให้ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดสตาร์ทกันเลยครับ พร้อม โอ้ย โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ผลมาแล้วนะ หนึ่งรอบนะครับ ผมอยู่ตรงลู่ที่สี่เนี่ย ก็จะกินระยะไป สี่ร้อย กับอีก สิบเจ็ด เมตรนะครับ ทำเวลาไปทั้งสิ้น หนึ่ง นาทีกับ สามสิบหก วินาทีนะ เพจเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ โอ้โห เพจสามนี่มันเหนื่อยอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวขอพักก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็คงต้องคืนสนามให้กับน้องๆนะ เดี๋ยวน้องๆก็จะเรียนต่อแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ลองทดสอบวิ่งบนพื้นลุยางดูนะ ส่วนตัวผมมองว่าคนที่ลงด้วยหน้าเท้าไม่มีปัญหา เพราะว่าพื้นลุยางมันนุ่มอยู่แล้ว แต่ถ้านี่ออกมาแบบนี้เจอพื้นคอนกรีตแบบเนี้ย สำหรับใครที่ลงหน้าเท้าผมว่า <laughs> สถานพอสมควรนะครับ แต่โดยส่วนตัวผม ผมไม่ใช่เป็นคนที่ลงด้วยหน้าเท้าอยู่แล้วไง ผมลงด้วยแบบลงแบบเต็มเท้า แล้วก็เผลอๆบางครั้งเนี่ยผมลงด้วยส้นเท้าด้วยซ้ำ ก็เลยไม่ค่อยเจอปัญหานะ เพราะว่าส่วนหนึ่งผมว่าด้วย โฟมของเขาอ่ะมันก็ช่วยรองรับแรงกระแทกได้ดีอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ Qiaodan FeiyingPB สี่จุดศูนย์ ที่ผ่านการใช้งานเกินกว่า สองร้อย กิโลเมตรไปแล้วนะครับ แล้วก็ ลงทำการแข่งขันวิ่งทุกระยะนะครับ ตั้งแต่ฟันรันยันมาราธอน และยังสามารถที่จะทำ PersonalReccord นะ ซับ ยี่สิบห้า ในระยะฟันรันนะครับ ที่ลากูน่าภูเก็ตมาราธอนในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็จบด้วยเวลา ยี่สิบสี่ นาทีกว่าๆนะ โดยรวมนะ ผมรู้สึกชื่นชอบรองเท้าวิ่งคู่นี้ตรงที่ว่า รองเท้าวิ่งคู่นี้มีน้ำหนักเบานะ ข้อแรกเลยน้ำหนักเบานะ ให้ความรู้สึกนุ่มแล้วก็เด้งโฟมเนี่ยโอเคเลยนะ ผมว่านุ่มกว่ารุ่น สามจุดศูนย์ แล้วก็ความดีดเด้งถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่โฟมมันนุ่มขึ้นด้วยแหละ เรารู้สึกว่าเรา สัมผัสถึงการยุบตัวของตัวโฟมไง แล้วก็มันทำให้การทำงานของแผ่นคาร์บอนมันทำงานได้เต็มที่อะนะ ก็เลยรู้สึกว่า เวลานำไปใช้ทำความเร็วคู่นี้จะรู้สึกสนุก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ลงแบบเต็มเท้า หรือว่าลงส้นเท้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครลงด้วยหน้าเท้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันบางไปนะ แต่ผมเดาว่าเขาออกแบบให้ลงแบบเต็มเท้ามากกว่า เพื่อที่จะให้สามารถสวมใส่วิ่งได้สบายมากกว่า โดยเฉพาะเวลาวิ่งในระยะไกลๆเนี่ย อย่างตอนที่ผมเอาไปวิ่งในระยะฟูลมาราธอนที่ลากูน่าภูเก็ตมาราธอนนะฮะ ผมก็วิ่งประมาณ pace เจ็ด เพราะว่าใช้แรงไปหมดแล้ว ตั้งแต่วิ่ง FunRun วันเสาร์นะที่ทำ PersonalReccord ได้ ก็เลยไม่เหลือแรงที่จะมาวิ่งในระยะ full Marathon นะครับ แต่โดยส่วนตัวพอเอาไปวิ่งในระยะไกลๆนานๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าในกมหลังๆเนี่ยขึ้นประมาณสัก สามสิบ กิโลเมตรเป็นต้นไปเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวโฟมมันค่อนข้างที่จะมีความแน่นนะครับ ค่อนข้างที่จะออกไป firm ๆแล้ว อาจจะรู้สึกสวมใส่ไม่ค่อยสบายเท้านะ และอีกอย่างหนึ่งนะ พอหลังจากจบ full Marathon ไปแล้วเนี่ย ผมแนะนำเพื่อนๆเลยว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้ยังไม่ควรนำไปใช้ในการแข่งขันต่อ อยากจะให้เอามาเหมือนกับว่าให้เขาได้พักก่อนนะ ให้โฟมมันกลับมาคลายตัวใหม่ แล้วก็เอาไปวิ่งในระยะสั้นๆ พออาจจะเอาไป jog สัก สามกิโล ห้ากิโลก่อน เพราะว่าถ้าเอาไปลงแข่งเลยเนี่ยผมรู้สึกว่า โฟมมันยังไม่คลายตัว มันต้องใช้เวลาในการคลายตัวก่อนนะครับ อย่างพอหลังจากจบลากูน่าภูเก็ตมาราธอนมาเนี่ย ผมแทบไม่ได้ใส่เลย เพราะว่ารู้สึกว่า ใส่ไปครั้งหนึ่งแล้วมัน firm นะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ต่อ ก็แบบว่าเอาพักยาวๆนะ แล้วก็เพิ่งเอากลับมาใส่ในช่วงหลังๆที่เตรียมตัวเข้าตารางซ้อมของบางแสน สี่สิบสอง นะครับ ส่วนในระยะอื่นเนี่ย ระยะ สิบเค ระยะ ยี่สิบเอ็ดเค ถ้าสมมติว่าเราวิ่งประมาณ pace ห้า pace หก เนี่ย ผมว่ารองเท้าคู่นี้ก็ยังตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ถือว่าสวมใส่สบายนะครับ แล้วก็สามารถทำความเร็วได้ตลอดเวลา สมมติว่าเราอยากจะทำความเร็วแล้ว อยากจะวิ่งให้เร็วขึ้น อ่า ก็เพิ่ม speed เข้าไปก็ทำได้ หรือเราอยากจะผ่อนความเร็ววิ่งประคองไปก็สามารถทำได้ ผมว่ารองเท้ามันให้การตอบสนองที่ดีนะครับ ดังนั้นรองเท้าวิ่งคู่นี้ถือว่าเป็นรองเท้าสายทำความเร็วอีกคู่หนึ่งที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ ลองเอาไปใช้กันนะครับ โดยเฉพาะถ้าจะนำไปใช้ ลงทำการแข่งขันเนี่ย คู่นี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานมากๆเลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปจ็อกกันสักนิดนึงก่อน อ๋อเดี๋ยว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  <laughs> ลืมพูดเรื่องนี้ไปนะครับก็คือมันมีเสียงแตกใช่ไหมครับว่าบางคนชอบรุ่นสามมากกว่าบางคนชอบรุ่นสี่มากกว่าเนี่ยแล้วเวลาจะเลือกรองเท้าวิ่งคู่นี้จะให้เลือกแบบไหนใช่ไหมครับก็ง่ายนิดเดียวครับใครที่ลงด้วยหน้าเท้านะฮะส่วนใหญ่จะเป็นขาแรงนะก็ให้ไปเลือกรุ่น สามจุดศูนย์ แทนนะครับส่วนใครที่ลงแบบเต็มเท้านะครับก็ไปเลือกรุ่น สี่จุดศูนย์ ได้เลยนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของจริตแล้วนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยชื่นชอบแบบไหนนะผมก็จากประสบการณ์ที่ใช้งานมาเนี่ยผมรู้สึกว่า อย่างรุ่นสี่เนี่ยผมเป็นคนที่ลงแบบเต็มเท้าผมจะรู้สึกว่ารุ่นนี้สบายกว่ารุ่นสามเนี่ยรุ่นสามเนี่ยถ้าจะลงหน้าเท้าเนี่ยเน้นความเร็วรุ่นสามจะวิ่งสนุกมากกว่ารุ่นสี่นะครับก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกนะแต่สุดท้ายรองเท้าวิ่งทั้งสองคู่มันก็เหมาะสำหรับการทำความเร็วทั้งนั้นเลยนะเพียงแค่เลือกให้มันเหมาะสมกับจริตของเราแค่นี้ผมว่าเราน่าจะได้รองเท้าที่ถูกใจมากขึ้นนะครับมาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับ Qiaodan FeiyingPB ทั้งสองรุ่นเนี่ยราคาตอนนี้ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ สี่พัน บาทแล้วนะครับลองดูโปรโมชั่นใน Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของ Shopee ไว้ให้ใน Description นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะช้อปปิ้งได้เลยและผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Qiaodan ที่ได้ส่งรองเท้าวิ่งคู่นี้ Qiaodan FeiyingPB สี่จุดศูนย์ มาให้ผมได้รีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในครั้งนี้ด้วยนะครับและผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามชมคลิปวิดีโอรีวิวในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ในสัปดาห์หน้าผมจะมีคลิปอะไรมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยส่วนในสัปดาห์นี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับสวัสดีครับไปแล้ว